สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับแล้วด้วย skin ใหม่อันนี้นะ Herobrine โอเคเอาอันนี้เราเอาเมาส์มาด้วย จะได้ไม่ต้องเขี่ยเขี่ยอย่างนี้แต่ว่าโยเกิร์ตก็ต้องเขี่ยอยู่ดีแหละ บางทีอาจจะต้องเขี่ยคือ craft เตียงนอนไว้แล้วเรียบร้อย craft ไปแล้วนี่ไง craft เตียงนอน ไว้แล้วเพราะเรากลัวไงโอเคเราจะไปตัดไม้กันนะ นี่หมดเลือดอยู่ตรงนี้ โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวไม้อยู่ตรงนี้ก็มี ขุดขุดขุดเอาขุดเอา เอ้ย ใช้เมาส์นี่ไม่ค่อยถนัดเลย แต่อยากใช้อ่ะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย คือไม้เราก็มีอยู่นะทำไมเราต้องไปตัดด้วย โอเค คือเราคราฟเตียงนอนไว้ก่อนทุกคนแล้วนะคือเราจะไม่สอนวิธีคราฟเตียงนอนนะ คือเพื่อนเราสอนมา เราก็ตัดไม้ไปก่อน โอ้ยเชี่ย คือ ของเราก็มีประมาณเท่านี้แหละ นี่ ไม้ก็ได้มา4 อันเอง โอ้ไม้โอ๊กก็มีนี่หว่า โอ้งั้นเรามาสร้างบ้านไว้เลยแล้วกัน สร้างบ้าน เดี๋ยวเตียงดิฉันโอ้ยเชี่ยเชี่ย เอาอี เตียงดิฉันอยู่ตรงนู้นข้าพเจ้าต้องการเตียง ไม้เราก็มีนี่หว่า โอ้แสดงว่าโยเกิร์ตเผลออันนั้นนี่ โอเคเนาะ กระโดดไม่ได้ด้วยเหรอ ทำไมดีวะ ช่างมันเถอะสร้างไว้แถวแถวริมน้ำนี่แหละ โอเคเนาะ เอาวาง โอ้ย ใช้เมาส์นี่มันลำบากจริงๆ อยากใช้อ่ะ คือเอาชีวิตรอดครั้งแรกก็บ้านก็ไม่สวยเลยนะกระมาก ทำไมดีวะ ชุบ
ขุดมัน4 ทุ่ม 15บอกแล้ว ต้องไป3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม 40
เดี๋ยว เราต้องวางตรงนี้ก่อน
3 ทุ่ม 10ไป4 ทุ่ม 15เขาต้องออกไปก่อน
เราต้อง วาง
40ก็ได้
อุ้ยบอมัน40เพื่อรถติดรถหยังเพราะว่ารถมันมาแต่หนองคายมัน
เราก็ต้องวางโอ้ยโดดไม่ได้อีก
ขึ้นกันละ ขึ้นเรื่องเลย
มัน เล่นยากมาก อันนี้ยากใช้มือนะ อุ๊ยเดี๋ยว
โต๊ะกลางเยอะเดียว นั่งคู่กับผู้หญิง
ชึบชึบชึบ ชึบ
ห้องน้ำเดียวกัน
ชึบ
เอาโต๊ะใส่ นั่งคู่ผู้หญิงกลางเลย
ชึบ นี่
เดือนเดียวมั้ง
แล้วก็ขุดไว้ ไม้นี่ขุดยากมาก โอเคเนาะ
มีการดี
ทุกคน
พอมวน
อุ้ย ชึบ เราก็สร้างบ้านเล็กๆนะ เพราะว่า ขี้เกียจไงคะ ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจมาก สร้างบ้านน้อยๆพอ เดี๋ยวไม้หมด
ใส่แว่น
ชึบ ชึบชึบชึบ
ใส่แว่นให้อยู่
ชึบ ชึบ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  นี่ไง ว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเราสร้างบ้านไว้ก่อนนะ คือ มาครั้งแรกบ้านก็ไม่สวยแล้วล่ะ คุณนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย เฮ้ย คลิปนี้คงยาวอ่ะทุกคน
บ่คือว่าที่
อุ๊บ เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน อุ้ย ไม้ฉันนี่สำคัญ ไม้เหลือ3จะพอไหมอ่ะ
กระโดดให้
ต้องไปตัดไม้เพิ่มอีกแล้วอ่ะ ยังไงก็ได้ตัดไม้เพิ่ม เพื่อนเราขอมานะ คือเราไม่ได้ทำตาม เพราะว่าเพื่อนเราขอมาจริงๆ สาบานหน้าวัดเลยก็ได้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ไม้เหลือ23อ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เออ
ไม้เหลือ23อ่ะ
เมาไงต้องท่า
เอาเดี๋ยว
ท่าเดี๋ยวเธอท่าแบบนี้
เมาส์ได้23เอ้ย
ท่า
ไม้ได้ 23นึกว่า
ท่าท่า เธอท่า
สร้างบ้านน้อยๆเอานะ เพราะว่า อุ้ยเดี๋ยว
ทำปกคลิปให้นะ
คือเราสร้างบ้านน้อยๆเอา ประตูแล้วดิฉันจะไปหาประตูมาจากไหนเนี่ย ค้าประตูไม่เป็นนะทุกคน โอเค แต่มันก็อาจจะได้นะ สร้างบ้านเล็กๆใน ริมชายหาด นี่มาเอาชีวิตรอดอยู่เกาะเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ โอ้โคตรเตี้ยเลยบ้านเตี้ยมากเลยทุกคน ไม่อยากปูพื้นเลยอะ ต้องปูพื้นอะเดี๋ยว ที่ขุดหน้าต่างก่อน โอ้ยเดี๋ยว หน้าต่างไม่ต้องขุดดีกว่า โอ้เดี๋ยวอะไรวะทำไมมืดจังเลย อ๋อที่แท้มันก็ เดี๋ยวเอาเตียงมาก่อนนะ โต๊ะคราฟเราก็เหลือเยอะมาก
อะไรกันล่ะ
โอเค ชึบ คือเราคราฟไว้เยอะ เดี๋ยว ทิ้งก่อนดีกว่า ทิ้งให้หมด ใครอยากเก็บเอาก็มาเก็บ ทิ้งลงน้ำเลย อุ้ย เดี๋ยวไปทิ้งของก่อนนะครับทุกคน ทิ้งลงน้ำ ชึบ ชึบ ไม้ที่ต้องการ อุ้ยทอดเจอทอดเฮ้ ของไม่จำเป็นเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องทิ้งต่อไป โอ้ย
เป็นนักพากย์เนาะ
เดี๋ยว ชุบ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  โอเค แล้วก็เตียง ทำไมเรามีหลายอันจัง แต่ตอนนี้มันยังไม่มืดนะ เราก็ต้องทำจน ถ้ามันมืดแล้วนะ ตายเลยผีออกอาละวาดซอมบี้จะมากินหัวนะ โอเคเนาะ โอเค เข้าไป ถ่ายมา7 นาทีแล้วอ่ะทุกคน ถ่ายมานานมาก อึ๊บนี่ โต๊ะครับ เตียงก็วางไว้ประมาณตรงนี้ อึ๊บ เอาวางสิ เอาทำไมไม่วางอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน เตียงไม่วาง คืออะไร วางได้สักที เดี๋ยวเราจะคาบประตูนะลองคาบดู เอะประตูนี่ไงได้แล้ว อัน3ป้าดคาบอะไรมาเยอะแยะวะ รุ่นใหม่เนี่ยเขาคาบให้เลยเนาะ สะดวกสะดวก ดีดีดีโอเคได้แล้ว ก็สำหรับวันนี้นะเราจะมาสร้างบ้านเฉยๆนะก็นะครับวันนี้นะเราขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
จด